Afternoon, everyone. I'm Joy speaking. Oh my God, storm coming. It's still raining. It's raining for 2 or 3 days now. I am in Chiang Mai City. This is my house in Chiang Mai. <clears throat> No one live here for 2 months. Have to cut the grass. สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ก็สวัสดีตอนบ่ายนะครับ วันนี้มาบ้านเชียงใหม่นะครับ ไม่ได้อยู่บ้านนี่ 2 เดือน ต้องตัดหญ้าอีกอะ นี่นะครับ ฝนถ้าจะตก อันนี้ก็เป็นต้นขนุนของเราขึ้นแล้วนะครับ วันนี้วันอะไร วันอังคารนะครับ Tuesday นะครับ มีเราอยู่บ้านเยอะ บ้านนี้ก็ไปทำงานต่างประเทศ บ้านนี้ไปทำงาน มันก็มีแม่บ้านอยู่ แต่เราก็อยู่บ้าน วันนี้เอารถกระบะมานะครับ Hi guys, good afternoon everyone. I'm Joy speaking.